ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຣີວິວສິนค้าหรือว่าเสื้อแฟชั่นที่เขามาใหม่เฮาเนาะ มื้อนี้ก็มีหยังแหน่ เฮาก็มาเบิ่งมาชมกันเลยเนาะ ก่อนอื่นสาวลาวสิตรวจเช็คเครื่องของก่อนเนาะพี่น้อง ว่าครบตามจำนวนที่สาวลาวสั่งบ่เนาะ กันเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน พ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวลาวน่ะ ก็ขอขอบพระคุณแม่ปองและสาวหล้าเนาะ มื้อนี้แม่ปองกับสาวหล้ามาเลี้ยงหมูกระทะ แล้วก็
เก็บแม่เด้อ โอ้ ถุงยางนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
ก็มีเสือนี่นะ
27
เสือนี่ก็มี
28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
อิหยัง
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 พอดีครบเลยพี่น้องค่ะ
เอาเป็นพี่น้อง
คร่าวๆเนาะพอคร่าวๆเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นมาจากประตูน้ำกล้วยหอมเต็มเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง งามงามมีแต่โตสวยๆเนาะพี่น้องกะตัวนี้ก็สีเป็นน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเนาะพี่น้องใส่ตัวนี้ก็สิน่าฮักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบงามเนาะแล้วก็สิเป็นแฟชั่นแบบว่า สิเป็นแฟชั่นแบบว่ามีแต่อันนี้เนาะพี่น้อง มีแต่สูทของผู้ใหญ่เนาะเป็นแฟชั่นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แน่เนาะพี่น้องก็มีสูทเดรสมานำอยู่เนาะนี่ก็มีสูทเดรสเนาะนี่ก็มีสูทเดรสอยู่แล้วก็เสื้อแฟชั่นเนาะแฟชั่นมาจากประตูน้ำก็มีแต่รุ่นแบบผู้ใหญ่ๆเนี่ยเนาะพี่น้องก็ใส่เสื้อใส่ยามร้อนเนาะพี่น้องลายก็สิมีลายก็สิมีแบบว่าลายโอ้โหใส่เป็นแก๊งก็ได้พี่น้องเสื้อกล้วยหอมนี่ <laughs> ก็สิมีหลากหลายเนาะสาวลาวหาก็เปิดก็สิมีหลากหลายนี่เนาะพี่น้อง เป็นเสื้องานมือหนึ่งเนาะพี่น้อง มาจากประตูน้ำนี่แต่เป็นแบบผู้สาวรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แน่เนาะที่ใส่เสื้อแบบนี้ นี่มันสิเป็นเดรสเนาะพี่น้องอันนี้เดรสใส่ทะเลใส่หาดดอกพี่น้องอันนี้ แบบใส่แบบฟุ้งฟิ้งใส่
หลายโตสิ
<laughs> ลายตูเติบใส่เสื้อไปทะเลนี่บ้านสาวลาวคือบ่มีทะเลไปให้ใส่เนาะ
อืม
<laughs> ตัวนี้ก็สิเป็นเดรส
<laughs>
เป็นเด็ดเนาะพี่น้อง ก็สิเป็น มิกกี้เมาส์ก็มีเนาะมิกกี้เมาส์เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนาะ เด็กน้อยเป็นเสื้อเด็กน้อยตัวนี้ ผู้สาวอาจสิใส่ได้ก็ได้
อืม เป็นโขเนาะ
เป็นคู่มิกกี้เมาส์เนาะ
อืม
มิกกี้เมาส์เป็นคู่อันนี้ค่ะ นี่ก็สิเป็น สิให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิรีวิวกางเกงต่อไปเนาะอันนี้ก็สิเป็นเสื้อแบบคลุมเนาะ คลุมบ่าไหล่ สิใส่ สายเดี่ยวแล้วก็คลุมบ่าไหล่เนาะอันนี้ก็สิเป็นแบบสาวใหญ่แบบสาวรุ่นใหญ่แน่เนาะพี่น้อง ก็สิมี หลากหลายเนาะงานแฟชั่นเนาะพี่น้อง นี่ ชายหาดทะเลเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบโหมีโส นำพี่น้อง กองแกงกองแกงแบบ เลิศหรูอลังการเนาะพี่น้องนี่ ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ละเสื้อแต่ละสไตล์เนาะ นี่ สวยพี่น้อง ก็มีหลากหลายเนาะพี่น้อง มีหลากหลายมีหลากหลาย สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม <laughs> คล้ายเสื้อพี่ไอ้ทงเลยสีนี้ <laughs> นี่ ก็สวยจะมีแบบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งนำเด้ แบบชาวเกาะชาวดอยนำเด้พี่น้อง มีขนไก่นำเด้อ มีขนไก่นะ เสื้อสับปะรดก็มีพี่น้อง อุ้ยมีงานหลากหลายเนาะ ตัวนี้ก็สวยเนาะพี่น้องตัวนี้ก็สวยเป็นงานเสื้อ เป็นคอ นี่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆเดี๋ยวเราเบิ่งสินค้าต่อไปเลยเนาะ กระสอบที่สองเนาะพี่น้อง เราสิมาตรวจเช็คสินค้าอึ๊บ
โอ้ย กูก็เรียกว่าเป็นถุง
<laughs> บ่
มันใช้สงยางห้องซื่อๆ
เป็นถุงยาง
อืม กูเลยใส่ศกใส่ศก
นี่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง
อืมมัดแน่นี่ก็ใครอยู่
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อันนี้บ่เจอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เขาใส่ถุง
หก เจ็ดแปดเก้า
ยางใช่ไหม
เอาเลยตัวนี้คือมีเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอา 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเคสิมาเปิดเบิ่งกางเกงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เฮาก็
กางเกงก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่
โอ้หน้าบ่ตัวน่ะ
นี่นะตัวนี้
ฮะ
เป็นขาครึ่งเนาะพี่น้อง ขาสามส่วนเนาะ
อืม
สิเป็นกางเกงขาสามส่วนนี่ สวยพี่น้อง นี่ เป็นกางเกง
อืม
ตัวนี้ละใส่สิให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
เบิ่งแต่ให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้อง ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພໍຄ່າວໆ. ອ້າວ ບໍ່ຈັກທາງອອກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มันออกยากก็บ่เอาเบิ่ง
<laughs>
เอาแบบใหม่
เด้
อืม
ได้แล้ว ได้แล้ว
มันถึงเขานะ
ได้แล้ว ดูก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง กะซาค่าซ้ำส่วน ใหญ่ใส่ได้พี่น้อง โอ้ ใหญ่ใส่ได้รุ่นนี่
อืม
โอ้
อืมขา
สวยพี่น้อง
อันนั้นบ่ได้ขาครึ่งเท่าใดเนาะ
บ่ขายาวเลยตัวนี้
เออ
ขายาวเลย
อืม
สีสวยเลยพี่น้อง
จริง
สีสวย ให้เบิ่งแบบว่าให้เบิ่งพอเป็นพิธีพิถันเนาะพี่น้อง <laughs> พอเบิ่งขาวๆเนาะ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นสามส่วนคือกันสามส่วน
อืม
สามส่วนแด่เนาะ อันนี้ก็
อืม
นี่พี่น้อง
อืมส่ง
กางเกง
อ่ากูจึงหาเบิ่งเนาะ
กางเกงมือหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้
อืม
สาวลาวสิให้พี่น้องได้เบิ่งแบบคร่าวๆเนาะ เป็นกางเกงที่แบบว่าขาสามส่วน เป็นขาสามส่วนเนาะพี่น้อง สิให้เบิ่ง นี่ขาสามส่วน ขาใหญ่นะพี่น้องตัวนี้ คล้ายๆกางเกงสาวลาวใส่เลย ให้เบิ่งของสินค้าตัวนี้เนาะ รีวิวก็คือเป็นกางเกงเนาะพี่น้อง
โอ้
นี่สวยได้พี่น้อง ผ้าเนื้อดีเนาะ นุ่ม ใส่สบายเนาะพี่น้อง เป็นกางเกงที่แบบผ้านุ่มเนาะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ หัวก็สิงาม นี่ หัวมันก็สิประมาณแบบนี้เนาะ กะสิให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้อง แต่เราก็สิบ่ได้แกะทุกโต แต่ก็สิพยายามให้เบิ่งหลายที่สุดเนาะ ก็คือกางเกงเนี่ย เป็นขายาวเนาะพี่น้องตัวนี้ มีซิปเด้อพี่น้อง มีซิป ซิปรูดได้นะ ซิปสามารถรูดได้ มีถุง มีกระเป๋า มีทั้งสองข้างเลยพี่น้อง นี่เนาะ ก็สิให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆว่าเป็นงานแบบใดเนาะ ก็สิให้พี่น้องเบิ่งแต่ละงานเนาะ ก็คือสาวลาวสิรีวิวเสื้อไปแล้วเนาะ ก็สิเป็นกางเกงนี่เนาะ สินค้าที่มาใหม่เป็นกางเกงขายาวใส่นิ่มสบายเนาะพี่น้อง นี่ ยืดหยุ่นพี่น้อง เป็นงานมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ถ้าใครสนใจสินค้าของสาวลาวก็ทักมาได้เนาะ ก็ขอขอบพระคุณที่มาอุดหนุนค้ำชูสาวลาวเนาะ ที่มาเป็นลูกค้าหลายๆเนาะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้อง กับมื้อนี้สาวลาวสิได้อำลาพาจากแล้ว สาวลาวก็รีวิวเครื่องมาจากที่แบบว่าสินค้ามือหนึ่งเด้อ เป็นสินค้ามือหนึ่ง สาวลาวใผใจดีก็อุดหนุนสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง เป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดเนาะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด บ๊ายบาย ขอบพระคุณหลายๆเด้อ คุณลูกค้าทั้งเจ้าทั้งหลายเนาะ บ๊ายบาย